ไปกันต่อ EP 2 นะคะ ตอนแรกเขาก็เปิดตัวมาด้วย VTR แนะนำสมาชิกทั้ง 12 คนนะแบบอลังการมาก
คือตอนแรก
ก็จะมีแบบว่าแนะนำตัวของสมาชิกแต่ละคน 12 คนนะคะ เสร็จแล้วก็มี VTR รวมอีกทีนึงทุกคนก็คือแบบเวอร์วังมาก ภาพแสงสีเสียงเอฟเฟกต์ใดๆมาครบ คือมันเป็น story ของคอนเสิร์ตนี่แหละที่แบบว่าเป็น Light the World นะคะทำให้มากอบกู้โลกก็จะมีแบบอัศวินทั้ง 12 คนเนี่ยเดินมาผ่านภัยพิบัติต่างๆ มาเพื่อที่จะมากอบกู้โลกอะไรประมาณนั้นแหละ คือเป็นอัศวินที่หล่อมากจริง แล้วอัศวินของเราก็เปิดตัวมาอย่างอลังการนะคะ ด้วยฉากเวทีที่แบบเวอร์มากทุกคนมาพร้อมกับรูปตัวชายตรงนี้นะคะ เวทีคือมีความเป็นชั้นๆเลยนะ ค่อยๆวาร์ปวาร์ปออกมาอย่างนี้ แล้วก็วาร์ปขึ้นมาแบบนี้นะคะ เปิดคอนเสิร์ตด้วย Transformer เต้นๆอยู่เวทีก็คือแบบเลื่อนขึ้นได้แบบนี้เลยจ้ะ คือแสงสีเสียงมาเต็มไฟครบฉากอลังการจริงๆทุกคนเนี่ยให้ดูแบบภาพรวมเลย แล้วก็ไปต่อกับ Liar ต่อเลยจ้า ต่อด้วยเพลงกั๊กนะคะ เป็นแบบ performance ครั้งแรกที่เราได้เห็นบนเวทีแบบนี้นะทุกคน โอ้โห ดีงาม คือในใจอยากเห็นเพลงกั๊กแบบ colorful แบบใน MV อย่างเงี้ย แต่ว่าคือ Liar กับ Transformer โอเคมันมาในโทนสีดำได้ แต่ว่ากั๊กอะฉันอยากแบบ colorful ได้ปะ คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่จริงๆเราก็เดินเก่งนะนางก็คือใช้เวทีกันคุ้มทั้ง 12 คนนะคะ เวทีที่แบบจัดเตรียมมาเนี่ยก็คือใช้คุ้มจริง นี่ก็เริ่มใช้เวทีนะคะ เริ่มเดินแล้ว แต่ว่าคือแบบ blocking เขาอะคือหยุดอยู่แค่ประมาณ แถวข้างหน้าข้างหน้าตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยจะเดินมานะ จะเดินแบบช่วงหลังๆทีเดียวก็คือนานๆทีจะเดินมาตรงกลางนะคะก็คือเข้าใจว่าคนมุมริมทางเนี้ยทางฝั่งข้างๆเนี่ยเขาน่าจะมองแบบเวทีตรงกลางไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ย คือคนที่ อยู่โซนกลางๆแบบเราอ่ะก็คือจะมาสามารถมองแบบ stage รองได้แบบค่อนข้างจะชัดกว่าแหละเข้าใจ ไปกันต่อเป็นโชว์ที่เซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือเอาแค่น้องชายกับแค่ไหนแค่นั้นที่ตอนแรกอะเขาแยกโปรเจกต์ทำเป็น 7 คนกับ 5 คนใช่ไหมแต่ทีนี้คือเอามาร้องรวมกันหมดทั้ง 12 คนอย่างเงี้ยคือแบบมันน่ารักมากทุกคนมันแบบดีต่อใจมากคือแบบชอบชอบอันนี้คือชอบเลยจริง
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย I wanna know ให้ได้แค่ไหน เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหามาหัวใจ เตือนให้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกล
อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ทุกคนเพลงของไมเคิลแจ็คสันใช่ไหมคือแบบน้องๆเต้นดีมากเต้นแข็งแรงมากคือเลิศจริง ต่อไปก็จะเป็นโซโล่เดี่ยวของทั้ง 12 คนทุกคนมันดีมาก เดี๋ยวเอทำคลิปแยกเป็น EP 3 ดีกว่า คือโชว์ stage เดี่ยวทั้ง 12 คนนะเขาจะแบ่งเป็น 3 ชุดการแสดงคือจะเป็น 4 4 4 แล้วก็จะคั่นกลางระหว่าง 4 ด้วยโชว์รวมของน้องๆอ่ะ ซึ่งมันเป็นโชว์ที่แบบแปลกใหม่มากไม่เคยเห็นแล้วแบบดีมากทุกคน คือวางแผนดีนะ ไม่ได้แบบโชว์ 12 คนรวดใช่ไหมก็จะแบบแบ่งช่วงแล้วก็มีการมารวมตัวกันก่อนในแบบบางช่วงอะไรเงี้ย อย่างอันเนี้ยคือเราได้เห็นทั้ง 12 คนเป็น band อะเป็นวงที่เป็น band อะคือเล่นเครื่องดนตรีอะอย่างมือกลองก็จะเป็นน้องไทยแบบเก่งมาก มือกีตาร์2คนก็จะเป็น AA กับพี่ฮาร์ดนะคะ แล้วก็มือเบสก็จะเป็นน้องจักรแล้วก็นอกนั้นก็คือจะเป็นแบบ นักร้องนำที่แบบเวียนกันมาอย่างเพลงแรกอันนี้ใช่ไหมก็จะมีพี่อลันแม้แล้วก็ มาร์คครีสพี่จิน คือเป็นวงแล้วแบบโคตรเท่มากอะไรอย่างเงี้ย คือน้องเป็น T-Pop ที่แบบทำได้ทุกอย่างอ่ะ เป็นแบรนด์ก็เป็นได้สุดอ่ะ แล้วนี่ก็คิดในใจแบบอยากฟังเพลงร็อกแบบร็อกของประเทศไทยอ่ะ คิดว่าถ้าเกิดเอาเพลงของ Body Slam มาเล่นอ่ะทุกคนมันจะแบบจึ้งใจมากเลยนะ นั่นเลยทุกคนยาพิษของพี่ๆ Body Slam แล้วคือน้องๆวง BUS ทำออกมาได้ดีมากแบบถึงใจมากนี่คือแบบเหมือนอยู่ ไม่ได้อยู่แบบคอนเสิร์ต T-Pop แล้วคือแบบอยู่คอนเสิร์ตร็อกหรือเปล่าแก ก็คือทีมนักดนตรีเป็นคนเดิมนะคะ แล้วก็ร้องนำโดยพีเน็กภูแล้วก็คอปเปอร์อย่างเงี้ยทุกคนโหโคตรดีอ่ะ บอกเลยว่าการที่ BUS มารวมเป็นวงดนตรีอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบเอชื่นชอบมาก คือแบบยิ่งว้าวในความสามารถของน้องๆเข้าไปอีกอย่างเงี้ยคือชอบชอบเลยอันนี้คือเป็นเซอร์ไพรส์ที่ชอบมากจริงทุกคน แล้วก็ขั้นระหว่างโชว์โซโล่ใช่ไหมเซตที่2อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นการ ทำแบบ7 8 9ให้ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งนะคะเปิดด้วยแบบ Limit Break อะไรอย่างเงี้ยทุกคนดีมากชอบชอบแล้วมาพร้อมกับชุดสีเขียวอะไรเงี้ย
จับความฝันให้แน่นแล้วบินขึ้นฟ้า Let's get it, let's get it ความจริง และมันมีความหมาย Break the limit down 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คิดไปคำว่า down 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีความกลัวและหัวใจ
แล้วก็เอาเพลงที่ perform ในรายการนะคะ เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่มีทั้ง 12 คนแล้วเนอะแบบเป็นใกล้ๆจะจบรายการเลยทุกคนว่ามันดีมากจริง Blind Spot ก็มาจ้าคือแบบคนที่แบบติดตามน้องมาตั้งแต่แรกเงี้ยคือแบบฟินกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็มีโซโล่ต่อเซตสุดท้ายนะคะ พอโซโล่จบก็มีมาออกมารวมกันอีกทีทั้ง 12 คนแบบเอาเพลง เป็นเพลงที่แบบฮิตติดหูทุกคนที่รู้จักเอามาโชว์ให้ดูคือน้องบอกว่าอะไรนะ คือทุกการ perform ของเขาทุกการโชว์ของเขาก็จะมีแบบหนึ่งเพลงแล้วเป็นเพลงที่แบบว่าน้องๆเลือกมาเพื่อจะอยากมอบให้กับ BR ทุกคนอะไรเงี้ยก็คือเป็นเซตที่แบบน้องๆเลือกมาอะไรเงี้ยทุกคนแบบเออแล้วทุกเพลงคือน่ารักมากดีมากและโชว์ความออกมาแบบได้ดีมากจริง
ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
แล้วก็มาถึงเพลงที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ Watch Your Step ทุกคนทำดนตรีข้างหน้าใหม่นะตอนแรกเฮ้ยเพลงอะไรวะอ๋อ Watch Your Step น่ารักน่ารักคือแบบดีมาก อ่ะพอช่วงท้ายๆช่วงหลังๆเนี่ยก็คือจะเริ่มเดินแหละจะเดินในทั่วคือน้องเดินทั่วจริงๆนะทุกคนคือก็คือเห็นชัดหมดแหละคือเดินมาเรื่อยๆเลย เรียกได้ว่าสุ่มดวงเลยว่าคนไหนจะมายืนอยู่ข้างหน้าเรานะคะ และแน่นอนที่ทุกคนรอคอยน่ารักมาก แล้วก็เป็นช่วงพูดความในใจของแต่ละคนทั้ง 12 คนเนอะที่แบบฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาถึงจุดๆนี้แล้วน้องแบบรู้สึกยังไงบ้างทุกคนซึ้งมากน้องเนทก็คือแบบขอแบบกอดสมาชิกทุกคนทั้ง 12 คนอย่างเงี้ยคือแบบตอนแรกว่าจะแบบไม่ซึ้งไม่ร้องไห้นะเจอช็อตนี้เข้าไปก็คือฉันก็คือไปตามพี่จินเลยร้องไห้กันนิดหน่อยค่ะ และแน่นอนที่ทุกคนรอคอยนะคะ คู่นี้เลยไทเน็กนะก็คือได้ปลดล็อกในหลายๆอย่างทุกคนก็เชื่อแล้วว่าทั้ง 12 คนเนี่ยเขารักกันจริงๆแล้วเขาก็แบบฝ่าอุปสรรคด้วยกันมาแล้วเขาก็จับมือพร้อมที่จะแบบเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันจริงๆทุกคนคือน้องพูดในคอนเสมอนะว่าแบบน้องแบบพัฒนาขึ้นคือน้องเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นจริงๆแบบในความเห็นเราด้วยนะแล้วก็น้องจะบอกว่าคืออาจจะไม่ได้เป็น สิ่งที่แบบ perfect ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจกับแค่เนี้ยก็คือแบบเก่งแล้วเก่งมากๆแล้วที่เราแบบเห็นน้องมาตั้งแต่แรกเนาะคือแบบเก่งมากแล้วจริงๆแล้วก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถพัฒนาให้เก่งกว่านี้ได้อีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยจริงๆช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตนะคะก็จะเป็นเพลงภาพจำนะทุกคนคือแบบดีมาก mood ดีมากมีการแบบว่าโปรยตัวที่เป็นสัญลักษณ์ชายซึ่งสัญลักษณ์ชายนั้นนะคือมีคำพูดคำขอบคุณของน้องๆที่เขียนเอาไว้นะคะอันนี้ก็เห็นมา2อันนะเห็นของคอปเปอร์กับพี่จินนะของคนอื่นแบบไม่สามารถแบบหยิบเก็บออกมาได้จริงๆคือเสียดายมาก ปิดท้ายด้วย encore ของคอนเสิร์ตนี้นะคะบอกเลยว่าน้องเดินฉ่ำมาก วิ่งกันแบบสนุกสนานมาก คือพลังงาน energy ล้นเหลือมาก คือเชื่อนะว่าน้องเนี่ยเหนื่อยมาก แล้วก็แบบทุ่มเทกับโชว์ในทุกๆโชว์มากๆ แล้วก็ซ้อมมาหนักมากๆ คือแต่เขาก็สามารถแบบใส่สุดทุกอย่างอย่างตรงนี้อย่างเงี้ย คือนางพันแขนอยู่นั่นนะ คือเมื่อวานก็คือเป็นแผลที่ฝ่ามือใช่ไหมแล้ววันนี้ก็คือพันแขนนะ คือน้องแบบทุ่มเทกับโชว์จริงๆ ก็คือแบบขอบคุณที่แบบตั้งใจทำออกมาให้ดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็บีอาร์อย่างเราก็เป็นแม่คนหนึ่งเนอะที่แบบมีความสุขมากๆ ที่แบบได้ไปดูโชว์มากๆเลย happy สุดๆเลย ขอบคุณมากๆที่พยายามขนาดนี้ แล้วก็สัญญาว่าจะ support ต่อไปนะคะ แล้วก็จะขออยู่ตรงนี้เนอะคอยดูแบบพัฒนาการของน้องต่อๆไป แล้วก็อยากรู้ว่าน้องจะไปแบบสูงสุดที่จุดไหนจริงๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอครับ
Take over. The water. Let's get you up,
ขอบคุณทุกคนที่มาหาเราในวันนี้นะครับ ถ้าต่อไปนี้พวกเราร้องว่า feeling แบบว่า ทุกคนตะโกนว่าอู้ให้หน่อยได้ไหม ชั้นหนึ่งชั้น
Baby กอดฉันที รับร้อนขึ้นในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า make it go like boom boom baby First no แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธอ